Vizz นะครับเป็นไฟฉายคาดหัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Princeton Tec นะครับ เป็นไฟฉาย Extreme ที่มีฟังก์ชันทุกอย่างครบจริงๆสำหรับการใช้งาน Outdoor ที่บอกว่า Extreme เพราะว่าเหมือนกับไฟฉาย Princeton Tec รุ่นดังๆของเขาอย่าง อี โอ เอส นะครับ ตัวนี้กันกระแทกนะครับ กันน้ำสามารถดำน้ำได้หนึ่งเมตร ที่ว่ามีฟังก์ชันครบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือเขามีโหมด แอล อี ดี สีแดงนะครับ ที่เราใช้ได้ในเวลากลางคืนในแคมป์หรือว่าเวลาเดิน สีแดงนี่มีประโยชน์ก็คือว่าเมื่อเราปิดนะครับ ตาเราก็ยังจะมองเห็นได้ดีในที่มืดนะครับ ไม่ไม่พร่ามืดไป จากสีแดงนะครับ ถ้าเรากดค้าง ก็จะเป็น แอล อี ดี คู่ที่เป็นส่องระยะใกล้ๆ เป็นมุมกว้าง เช่นเดียวกันใช้งานระยะใกล้นะครับ ถ้าเรากดค้างไปเรื่อยๆครับ ก็จะกระพริบหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นเนี่ย เราสามารถจะหรี่ดิมมันได้ สามารถจะหรี่ให้เบาลงได้ใช้ไฟน้อยๆ สว่างน้อยๆได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะได้เป็น แอล อี ดี สีขาวพุ่งเป็นลำออกไป ให้ความสว่างถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลูเมนนะครับ สว่างมากนะครับ ก็ครบจริงๆนะครับ นอกจากนี้พอเราปิดนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ เคยไหมครับ พวกไฟฉายพวกนี้ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็มีใส่กระเป๋ากระแทกปุ่ม แล้วก็ไฟติดขึ้นมา แบตเตอรี่หมดในกระเป๋าเดินทางไปถึงแคมป์ไฟฉายไม่มีใช้ ตัวนี้มีล็อกด้วยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในปุ่มปุ่มเดียวไม่สับสนเลย เราปิดอยู่นะครับ เรากดสามครั้งติดกัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไฟจะกระพริบสามครั้ง ดับ ตอนนี้กดไม่ติดครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าซื้อ vizz ไปแล้วกดแล้วไฟแดงติดอย่างนี้ แต่ว่าไฟไม่ติด ให้กดสามครั้งปลดล็อกครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดอีกที ตอนนี้ติดละ นี่คือ vizz นะครับ vizz เนี่ยใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สามก้อน ซีลมาด้านใน แบตเตอรี่ สาม เอ ก็หาซื้อง่ายนะครับ ตัวด้านหน้าทั้งหมดของของไฟฉายเนี่ยซีลมาอย่างดีนะครับ กันกระแทกกันน้ำ หลังฐานนี่ก็แน่นหนา ไฟฉาย สมมติเราตกมาจากที่สูงเนี่ย ก็ไฟฉายตกนะครับ ไม่ใช่เราตก ไฟฉายตกก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดับด้วยจากแบตเตอรี่มันเคลื่อน ทุกอย่างแน่นหนามาก สรุปว่าตัวเดียวใช้ได้ทุกงานครับ ใช้ได้ทุกงานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟแดง ไฟ แอล อี ดี สีขาวกว้างๆ หรือว่าไฟสว่างพุ่งเป็นลำ แบตเตอรี่ชุดหนึ่งใช้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ผมว่าตัวเดียวจบครับ Princeton Tec Vizz